สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สมองสบอนสุสุสุคนเนาะเมื่อนี้ก็มาพบพ่อกับซ่องเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซ่องน้องมะลิเมื่อนี้
อืมอืมจกเข้าไปจกเข้าไป
ปลาเผาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่น้องมะลิผู้เป็นตากล้องน่ะก็ไล่ตาเลยเนาะ
เอาไปไว้เถอะ
บักจอมยุ่งเห็ดกูอีกแล้ว
หมูกินเลยจักไปตายเลยเนาะสู
ตอนสบายดีพี่พ่อแม่พี่น้องมึง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินปลาเผาน้ำกันมื้อนี้กะแม่น้องมะลิ
ปลาเป็นปิด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นเลี้ยงปลาเผาพี่น้องเอ้ย
มึงได้พื้นมาใส่ข้างนั้นนะ
เอาไปตก
ทำไมลอยมาทางพี่ทิบเข่าเอาไปทั้งพูดนี่ลอย
เอามา
เพิ่นเลี้ยงปลาเผาพี่น้องมามาพี่น้องแต่ว่าเพิ่นกะ
สู้กับเพื่อนๆนะทิบเข่าทิบเดียวนะ
มา
เป็นตัมมี่
เฮ็ดซัมมี่นี่แหละ
สบายดีป้าลุง
กินซ้ำ
บ่เลี้ยว
หนึ่งก็กินได้
พอบ่ทันบ่กิน
เอามันไปมันมาแล้ว
มาแล้วดีย้ำมาอีกเฮ้ยตัวน่ะ
ลูกสาวขออยู่ผู้เดียว
เอาขึ้นมา
มามาจอยขึ้นมา
อ่าสบายดีพี่น้องเพื่อนแน่
สบายดีแล้ว
สบายดีกันแน่
อ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีกะแน่เบิ่งกล้องน้ำเลยเฮ้ย
อืม
มากินปลาเผาน้ำเขาเด้อ
ว่าแม่วะ
สวัสดีแฟนพี่น้อง
ร้อยเอาเข่าไปลูก
แม่น้องมาลีเพิ่นเลี้ยงปลาเผา
เขาเอาหาบ่ได้ค่ายมาซะ
เพิ่นก็เฮ็ดจำเพิ่นมี
เรื่องของนี่เริ่มลายถูกมากินนะ
มาไก่แล้วก็
อืม
ตามมีตามเกิด
น่าเอามาอีกอีเหรอ
เปลี่ยนกันทำกินไปกินมาอยู่นี่แหละ
อีเอามาอีกอ่ะอ่ะเจ็บเข่าเลยอ่ะโผล่ไปทางหน้าเจ็บเข่านั่นโผล่ทั้งเขาอีพลอีเพนอีผล
ไปมันเบา
มาพี่มาพี่
ยืดเอาแล้วเบา
อืม
อืม
ตั้งที่ข้างก็เบาเลย
อืม
บ้างว่ามันตอน
มาบังมาบังเลยอืมเอาไปอืมขางใส่อืม
ถ้าที่แบบบอกลงบ้านนะกะละมังเลย
อันนี้จะว่าปลาจี้
ปลาเผา
เดี๋ยวเดี๋ยวก็แล้วก็พอ
แน่นั่นบ่
อืม
ปาจีปาจี
จะได้ว่าจีบ้านเฮา
ฟังเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยปลาจี้กับปลาเผา
คือกันอยู่บ่บ่
คือกันอยู่บ่
กี่กะเพราบ่ได้คือกันได้
เผากับเผาใส่ขี้เถ้าเนาะจี้กับจี้ใส่ถ่านเนาะ
อันนี้แหละปลาจีปลาปี้
ปะปิ้งเอาไหม
มีแต่ผู้หิ้วขาวมือนี่เนาะนี่แหละคือข้าวเที่ยงเฮากลายเป็นข้าวแรง
โอ้ไปชื่อปลาจนได้กินข้าวแรง
อืมโพดโพหัวไก่ในเมืองกันเนาะ
โอ้เนี่ยมันไก่แล้วเนาะเมืองก็เด้
แซ่บเนาะ
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้อง
แต่จนบ่มีผู้เว้ากันบ่
ไอ้หมอนี่น้อยนี่น้ำได้ยามนั่นไอ้หมอนี่น้อยนี่
ตอนนั้นมันไปไหน
คืนเนี่ยคืนนี่กัน
พ่อใหญ่มันไปแล้วพ่อใหญ่ดอทน้อยนะ
ให้มาให้เด้หางมันมันเลย
มันมาเอาไปรถ
น่ะเพิ่นน่ะนั่นน่ะและเพิ่นน่ะจักว่ากำลังพาขาวไปจักเนาะ
ล่างผ้าขาว
นั่นนี่เรียกเมื่อคืนนี่กระท่อนเลย
เงียนมันเคยแล้ว
แม่ยังไม่ได้กินคักๆดอทหน่อยเลยว่า
อืม
ว้ายให้อีป้าอีก
บังคับเหรอ บังคับเหรอ
หักออกมา
อืมมันบอกให้แม่มันกินข้าว
มันเคยแล้ว
เราก็ถูกว่าพร้อมเลยมันนี่
เนี่ย
ป้าแบบไม่ถ่ายเลยนั่นสิ
อืมอืมอืม
เอากู้นะมาแทนมัน
อืม
อืมนะ
อืม หักมาเนาะเอา
แบ่งไว้ให้
อืม
แบ่งไว้ให้
เล็ดเตียงตัวน้อยเลย
บ่ได้กินน้ำมูดอกมึงนี่
ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยป้าเอ้ย
เออ
เฮ้ยมันเอาของมาเลยเนาะ
อ่าสบายดีพี่น้อง กินปลาเผาอืมตัวแซ่บขนาด
ยังทันได้กินสามบาทเนี่ย
บ้านในซีม
เบิ่งได้แซ่บเนาะ
แซ่บเลยเนาะ มาให้แม่นาหน่อย
เป็นตาแซ่บ
บ่วงกับบ่มี
อ่าโทรอยากโสดแต่ทางนะพ่อแม่พี่น้องเลยแม่น้องแทนอยากโสดเอ้าให้บ่วงเลยนี่โสดยังไงง่องไปเลยเคยแจวกับเพชร
อะบ่วงไม่รู้
ด้วยให้กับเจ้า
เดี๋ยวเอาเส้นข้าวปุ้นใส่เด้อแล้วมันดีตับกับตาได้นั่นเจียว
เฮ้อ
ทางนั้นนะกดเพลงทางนั้นนะน้องมะลิ
มึงเธอหนากูจะไปสอนไปซิวมาเห็ดอยู่
เขาป่าล่างลงหวยได้มืออีนะเท่าไรแยง โทรถามแบบจะลงอัน
ตามอย่างโทรทำบ่เห็นเราบ่ถือโทรศัพท์ไปนำ
โทรถามแบบปลาล่างลงอันหวยได้ว่าสินำกดแล้วไปผัดว่าบนซื้อโทรศัพท์ไปนำมาซะ
มันลงหายง่าย
ขับปลาล่าง
ลงหัวใหญ่
กันได้นำเลยสามอย่างบ่
ผสมใส่แก้วไปอะผมเรื่องไหนเนอะ
ได้มาสองลูก
อืมใส่เบิร์ดถูก
เนาะ
น้ำตาลช้อนหนึ่ง
ใช่กับมือเยอะอยู่น้ำเอ็ดมะลิ
น้ำตาลบวงหนึ่ง
อืมน่ะ
อืม
เออพอดี
อืมอืมมันก็ชุนแล้วบาทนี่
หาแล้วเฮ้ยผมมีผู้ใดเอาเนาะ
ไปกินไม่เยอะ
ต้นหอมปะ
ไว้ไว้ไว้ไปเลยนะ
นี่ เห็นบ่กินไปเบิดง่ายเลย อืมเอาภาษาเพื่อนก็อืม
เผ็ดเนาะ
อืม
วาย
ชิมสุดมือแล้วมันจะเสียบ
เฮ้ยมา
วาย
กินปลาก็ออกที่ชมๆแหละ
โอ้ย แข็งเนาะ
ซ้ำมันกะข้าว
ผมเนาะสีมันผักเนาะ
ก็จะว่ามาบ่กูบ่คนคือสิได้กินคนละคำสองคำ
เจ็บแผลเลยค่ะ
จ้อยยังบ่แล้วบ่
อืมเล่น เพลงเขาได้ค่ะ
อืม
ปิดไว้ซะก่อนไม่เล่า
อืม
เพลงเขา
เขาเปิดเปิดเพลงมาทำทำ จอยนอนลงในเพลงมาจักหน่อยมันเขา เดี๋ยวเราปิดหายนะ
มันแล้วกัน
บอกอันเพลงอันเพลงลาวนั่นได้
อีหยังลอยหืมบ่แล้วเล่นผู้เดียวบ่แหมเฮ้ยเลิกยิ้มไปเป้ย
เปิดน้ำใช่ละไปยามกินนะ
เป็นอีหยัง สมัครนะคะเนาะเพิ่นอยากไปตลาดน้ำบ่ได้ไปน้ำที่เจ้ามื้อนี้
ไป
เฮาบ่ได้ลง นี่เด้พาไปตลาดบันดุงนำเฮาบ่ได้ไปติ
ทั้งแซ่บทั้งเพชรพี่น้องเอ้ยได้ได้ก็ขอบคุณน้องขอบใจน้องแม่น้องมะลินะพี่น้องเนาะที่เพิ่นซื้อปลาเผามาสู่กินมื้อนี้นะ
เห็นแม่น้องแทนจมลายมือแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น้องแพนอยากบ่แม่น้องแพน
ฮะโทษโทษใส่แม่น้องแทนอีกแล้วจ้ะ
อยากเบิกทุกคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหากผมมีเวลาไป
อืมมันไก่เมืองกับมันไก่
เอาลูกกันมาลูก
น้องแพนไปไสวะน้องแพนไปไสวะ
พอดีแล้ว
น้องแทนน้องเอิญเอาขึ้นบ้านพี่น้อง
โอ้ยเสียน้องแพนบ่อยู่
น้องแทนบ่อยู่
อยากลูกโอ้ยดาวอยากลูก
แบ่งให้ซุมีแม่อยู่พุ่นกับตัวน้อยตัวน้อยหนึ่งสี่ตัวน้อยๆสองโลปลาย
ตายมั้ย
อือ
มันตัวน้อยเนาะ
อ๋อนี่ตัวใหญ่เนาะ
อืมพัดขึ้นราคาได้ป่าตัวน้อยกับบัดเนี่ยตะกี้โลเซลเอสได้เนาะเขาซื้อมาเนาะ
โลเสาหาบ่
อืม
เซลหา
โลเสาหาแต่เฮิงแล้ว
บ่ตะกี้ที่ช่วงหามันยังได้
กี่มาโลเช้าเด้อตะกี้นะ
โอ้ยปวดเปล่า
อยากกินอันนั้นกูนะกินพัดนะ
ผัดอย่างนี้
เกี่ยวอะไรเนาะ
เอ้า
เขาก็ปรุงเนาะ
พัน
อืมเขาก็ปรุงเครื่องกัน
ผู้เอาขึ้นเลยตอน
อืมเอาคือ
อันนี้
พันข้าวปุ้นนะ
อืม
ไว้ซื้อสั่งข้าวปุ้นในห้างเขาลมจังบ่แพงซื้อในตลาดมันแพง โลหนึ่งหกพันก็ได้น้อยๆเดียวหนึ่งนะ
พันนะนั่นมา
ลูกเลิกทุกคน
รางวัลที่หนึ่ง
อืม ลูกโทษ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 
มันได้ลงเลย
อยากมันจงว่ามันนะมันกินให้เงียบ
ไปหางัว
เจ้างัวมาอยู่เลย
เอาไปหางัว
เออทำนะ
น้องดีนะสิหายเลยพี่น้องเอ้ยเขากินเบิดปลา
ทำมือผมน้อง บริกินท่านหมูวะ
ไม่ได้กินทัดหมูจ้ะแม่แม่น้องนาน้อย
ลูกชายลูกชายก็สอบ ลูกชายก็สอบ
อกไส้สอผ้าขาว
หายามกินแล้วเป็นอย่างอะไรบ้ากินข้ามก็เป็นข้ามกิน
กินเว้นก็เป็นเว้นเนาะ
คือแต่ช่วยหายนะบ่ช่วยหายนะชู
แต่ว่ายามเมื่อวานนี่ก็แม่กำลังกินจะแซ่บแง่แง่แง่กัน
กันห้าอันนี้เลยทุ่งห้าทำมือ
ก็ออกมาจะพูดไงเรือแล้วก็ทำไง
พอเหลือสู้ๆแล้วพี่น้อง
เอาเชือกพลิน
จงหายเพิ่นอยู่เนาะ
แซวกันเล่น
อืมพันบ่แซ่บกับบ่ม่วนได้อพี่น้องเอ้ย
เอาสิกินหนังหัวมันเลยเว้ย
อากาศก็หนาว
นะจ๊ะ
ลมพัดอยู่วุ่นวุ่นวุ่นอยู่
น้ำผัดน้ำเดือนหาพี่น้องเอ้ยมันสิได้เห็ดไห้เห็ดหน้าอยู่บ่เด้
บ่มีเยอะเราคือบ่มีเห็นหน้าเห็น
ลาเลยพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องมะลินะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย
เอามาเจียว ลายเด้อพ่อแม่พี่น้องว่านผู้มามล้างก็มีบาทนี่.